สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน มาดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้าง น่ารักทั้งนั้นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ บ้านลมตัวใหญ่น่ารักมากเลยค่ะทุกคน น่าเล่นฟุดๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย